สถานะล่าสุดเคน-เอสเธอร์ถูกทักนางเอกมีแฟนใหม่ค่ะ ไร้รูปคู่โมเมนต์หวาน ถูกจับตาในความสัมพันธ์ตลอดสำหรับคู่รักพระนางเอสเธอร์สุปรีย์ลีลา กับเคนภูมิภูมิ เวลามีข่าวเมาคู่รักเลิกเงียบทีไรเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองโดนโยงเป็นประจำค่ะ ซึ่งคู่รักเอสเธอร์เคนคบหาเป็นแฟนกันมานานกว่า 7 ปีแล้ว และเร็วๆนี้มีข่าวว่าฝ่ายชายจะเตรียมบินไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ล่าสุดนั้นได้เจอกับสาวเอสเธอร์ก็ไม่พลาดที่จะถามอัปเดตเรื่องราวความรักในตอนนี้ว่าเป็นอย่างไร รวมถึงประเด็นคลิปหยอกล้อกันในล่าสุดนั้นเอสเธอร์บอกว่าเป็นคลิปแกล้งกันขำๆซึ่งคลิปนี้มีคนเข้ามาแซวเยอะมากค่ะว่าแฟนใหม่หรอ เนื่องจากฝ่ายชายนั้นปล่อยตัวเซอร์ไว้ผมยาวไว้หนวด พร้อมรับว่าลุคนี้นั้นฝ่ายชายดูแปลกตา แต่ส่วนตัวชอบนะ แบบลุคเรียบร้อยสะอาดตามากกว่า เรื่องความรักก็ปกติค่ะมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ถ้ามีจังหวะมันก็ได้ลง ยันไม่ใช่ลงคลิปสยบข่าวเลิก แค่อยากทำอะไรสนุกสนุกและมันได้แกล้งด้วยความที่เราไม่ค่อยได้แกล้งกันแบบนี้สักเท่าไหร่ พอตอนแกล้งก็แอบกลัวเขาเจ็บเหมือนกันค่ะ แถมเร็วๆนี้ฝ่ายชายเตรียมบินไปเรียนต่อในเดือนกันยายน อยู่ยาว 3 เดือนและเป็นรอบที่ 2 แล้ว ซึ่งหลายคนก็คงอยากจะเห็นทั้งสองคู่นั้นจูงมือเข้างานวิวาห์กันมากกว่าค่ะ เอาใจลุ้นให้ทั้งสองนั้นมีข่าวดีกันเร็วๆด้วยค่ะ